ครับวันนี้น้องเฟิร์สก็จะมาเล่น map Five Nights Freddy น่าจะแบบทุกอย่างนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้นะครับ โอ้ย ผมเล่นเป็นแล้วไม่ต้องสอน อันนี้ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็น แต่เขาก็ลองฝึกเล่นไปก่อน ชีวิต โอ้ต้องหนีจาก Five Nights Freddy โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผู้ชม คนนี้ของเล่น อู้เงาวันซี่ คัพเค้กคัพเค้ก เอานี่แล้วกัน เราลองฝึกเล่นก่อนนะครับ มาแล้วครับ ผมว่าหนีดีกว่า ว่าหนีดีกว่าอีก โอเคผมไม่ได้เป็นนั่นหนึ่ง Five Nights Freddy อู้ เอาหนีจากเฟรดดี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเลยนะ มันก็คล้าย Survivor หรือ Killer เอาง่าย <coughs> ไปเราชม ผมไปเลย กูตกใจหมดโห นี่เฟรดดี้มันเกิดตรงนี้หรือเปล่า นี่มาเลย เรื่อง ทำภารกิจด้วยอ๋อทำภารกิจด้วยเหมือนในเกมกล้วยอ่ะ แล้วเฟรดดี้แถวนี้ เฟรดดี้แถวนี้แน่นอนเลย <coughs> อุ้ยเฟรดดี้อยู่นี่ท่านผู้ชม ไหน ในเฟรดดี้นู่น เฮ้ย ตายแล้วอุ้ยตายแล้วสอง ไปแล้ว ไม่เขายิงอ่ะ เฟรดดี้เฟรด นี่ลูก เฟรดดี้มานี่ ต้องรับถึงครับ นี่ฮะอะไร แบบเปลือก อุ้ยน่ากลัวเนี่ย นี่ ครับ <coughs> มาครับท่านผู้ชม นี่ทางออก ตอนเฟรดดี้ไม่ได้อย่างนี้ อุ้ย ตกใจหมด
Don't run away. It's time to play with your buddy.
อุ้ย เฟรดดี้ไหนอะ โอ้โห เฮ้ยข้างหลังมาตอนไหนเนี่ยพี่ เฮ้ยอย่ามันทักเข้าในท่อ ผมไปแล้วครับ โอ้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  มันยังเล่นผม พอดีเดี๋ยวจูเก่งอะครับโทษที สวยมาก สวยฮะก็พี่ เรามาช็อตเฟรดดี้เหรอ แอบเฟรดดี้ไป ตัวได้เปิดแล้ว วู้ มีตัวอะไรบ้าง109นักฆ่ามีตัวอะไรบ้างเนี่ย อย่างได้สปริงแท็บต้องเติม อยากเป็น เราจะซื้อทุกตัวเลยครับ เราซื้อทุกตัว กลุ่มล้อก่อน 100 บาท เราก็จะซื้อไอ ชิก้าแหละ เอานี้คงลงแจ็คพอตไม่ตกที่เราหรอก ปัญหาสองเท่ากันแหละยังไงไม่รู้ เนี่ยผมไม่ได้เป็น บอนนี่ บอนนี่ด้วยอ่ะ โอ้สองคนอีก วิทาเลตบอนนี่อีกโอ้โห วิทาเลตบอนนี่ ผมเล่นไปแล้ว อันนี้ต้องทำเล่นยังไงวะ โอ้มีสองตัว มีตั้งสองตัว โอ้โห สองตัวใครจะรอดครับพี่ สองตัวใครมันจะไปรอด ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก ผม โอ้โห คงจะรอดเลยดูทรง สม เจบเด้เจบเซ่ มาแน่ นั่นจริงเองก็เดินไปสิ ดูครั้งนี้โอ้โหทำอะไรด้วย เดี๋ยวบอนนี่โดนนะเดี๋ยวบอนนี่โดนนะ ขอให้วันนี้ผมเลี้ยง ให้ไทย3ชีวิต คิดดู โอ้ my god นี่นะผมไม่เล่นมันชกกันยังหนุ่มลงฟันตายแน่นอน ใจเย็นหน่อย ฟันตัวให้ไม่รอด ถ้าผมรอดอ่ะทุกคนต้องกดไลค์กด subscribe ผมเลยนะครับถ้าผมรอดตาต่อไปอ่ะ ถ้าผมรอดตาต่อไปทุกคนต้องกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมภาพคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะครับจะไม่ค่อยได้ลงแล้ว นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาเล่นแบบ Five Nights Freddy ต่อนะครับ อันนี้เหรอครับท่านผู้ชม เราเล่นได้หนึ่งตัวชิก้าดีกว่า การติดเชื้อเดี๋ยวท่านผู้ชมการติดเชื้อเดี๋ยวท่านผู้ชม ไม่รู้อ่ะคิดอยู่ ท่านผู้ชมผมเล่นเป็นเฟรดดี้นะครับ โอ้ยมันนานมากเลย รอก่อนค่อย เอ็งกับเผลอลบเพื่อนพี่ เอ็งกับเผลอลบเพื่อนพี่ มาครับท่านผู้ชม
วันนี้เดี๋ยวเผลอลบชิก้า
เองอำเภอลบพี่ เจอตัวหนึ่งครับ มานี่เลยมานี่เลยกลายเป็นเฟรดดี้เลยกลายเป็นเฟรดดี้เลย ไหนครับ ไอคอนพวกนี้มันอยู่ไหนกันอีก มันผมเจอแล้วมันผมเจอแล้ว วายนี้เป็นเฟรดดี้ด้วยกันเลยมาเป็นด้วยกันเลย ไปไหนครับ ไปไหนครับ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  หมดยังเนี่ย เอ้ย หมดตีครับท่านผู้ชม
กินข้าวยัง
กินแล้ว
เอาข้าวมันไก่ไหม
ไม่เอา
เอาว่าข้าวมันไก่หรือว่าเอาไหมคนละครึ่งกับน้องนะ
พอไม่เอา
ฮะ
ผมกินข้าวไปแล้ว
ใจหิวยัง
เหลือแล้ว
เพื่อนอีกตัวนึงมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยมันไม่แอบไหนนี่ท่านผู้ชม
Would you like me to sing you a song? Come here, get closer. I can almost. Would you like me to sing you a song?
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมชิก้าดู ชิก้าโอเคครับคลิปหน้าผมจะมาต่อซื้อบอนนี่นะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย